มีใครได้กินหรอกทำให้จินตรากินอย่างเดียวคนอื่นเมื่อคืนยำไข่มดแดงก็ทำให้จิน <laughs> กลับไปบ้านยายพรก็ถามว่า กลับไปบ้านยายพรก็ถามจินมันทำสดหรือมันทำสุกหรือมันทำดิบ จินหน้าเธอ
อุ้ยเนมิงปะ
พริกยังไม่ได้ใส่เลย
น่ากิน
มาเพื่อนๆพากันจับปู จับปูไปทำอู้ ดูปู ไปทำลาบปูไปทำอะไรปูเดี๋ยวค่อยจับก่อนอ้าวอะไรนี่มันมาอยู่ในถังทำไมเนี่ย อยู่ในน้ำ จับจับจับปู ในกระดองด้วยอันนี้ตา จับปู จับปู จะเอาไป ทำ เมนูอะไรก็ไม่รู้นะ จับก่อน ขุดก่อน นี่ไปเดี๋ยวไปเก็บหอม ไปเก็บหอมกัน เออเดี๋ยวเอาผักชีก่อน ใส่ผักชีใส่ต้นหอม ดึงไปเลย เก็บเอาใบหอมก่อน จริงๆมันตัดเอาเนาะเพื่อนๆน่าจะตัดเอาแล้วมันขึ้นมาอีกไหมเนี่ย ลอง ไป
เกินเฮ้ยเจ้าสะเดากับมันยั่ว
อยู่บ้านไอ้ห้องน้ำมันจะเป็นก่อนนะ
เอกกรกโมปีปรึกเด้อเก้าโมงเด้อ รถเบไอ้ยืนปีปรึก
เอามึงยังเป็นยังเป็นให้ร้านขนาดนั้น
เอียดไอ้ นี่ร้านบอกเอาไปอยู่กับหนามันติละบัดนี้ ฮ่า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 มีปลาเสียใจด้วยนะคะเพราะว่า
ไม่ต้องใส่ซ้อนทำไมทำเอง
เนี่ย
มัวมัวเอา
โคตรเฮ้ยจะโคตรลวเฮ้ย
ยัง
ไม่โคตรไรลีลาเออ
โพสต์ตอนแรกโพสต์ตอนแรกยังไม่ได้ เรียง ระชุระชะอยู่ ใครสนใจเลขไหนทักมาเพื่ออะไรนะ เอออะไรนะ เปิดร้านใหม่มือใหม่
ลอตเตอรี่
รวยรวยเฮงเฮงร้านใหม่โอ้ยถ้าถูกสมมติมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้ย
เออ
นะ เปิดร้านใหม่แผงใหม่ร้านใหม่ มือใหม่อีกต่างหาก มีคนสั่งอยู่มั่งแล้วแหละ
อืม
แต่ว่าบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยทักไป
เนี่ยเก่งติงเลยดิ
ยังไม่ได้เอาไปให้เขาดูเลย
ก็โคตรไอ้ทีเนี่ย เออแต่แต่ก็อิจฉาติเลือดเจ็บ
นี่นะคะเพื่อนๆจะทำเหมือนน้ำยาปูนั่นแหละเนาะ เนี่ยเดี๋ยวยายจะเอามากรอง เด้อ เนาะทำเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้ดูกรองก่อน มาได้แล้วก็มาตั้ง ไฟอ่อนๆให้มันข้นๆก่อน แบบน้ำยาวันนั้นแหละ น้องกินอะไรเฟื่อง นี่นะคะ
ผี เฮ้ย ต้องรีบไปนะ ต้องรีบไปนะ
นี่นะคะผักชีต้นหอมหอมเปรย์ หอมใหญ่ ทำเหมือน ก้อยไข่มดแดงนั่นแหละเพื่อนๆ ทำแบบนั้นแหละแบบแบบเมื่อวานน่ะ ดูเพื่อนๆยังไม่ได้ปรุงอะไรเลยโอ้โหมันร้อนโลกร้อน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  มันแพรบ ต้มให้มันข้นๆก่อนแล้วทำแบบ ยำไข่มดแดง
ฉันกวยดะต้นหอมพวกเอ้ย
เออ ให้มันเย็นก่อนแล้วค่อยปรุงอู้มัน แผลบเลย มันน่ากินเดี๋ยวค่อยปรุง
ดูดูอยู่เวะ
มาเดี๋ยวจะใส่ข้าวคั่วไปก่อนแล้วค่อยปรุงทีหลังเพราะว่า ข้าวคั่วเดี๋ยวมันจะอืดไง แล้วค่อยมาปรุงให้มันเย็นก่อน พอ คนไปก่อนมันจะได้ข้นๆข้าวคั่วมันจะอืดเนาะ
อะไร เดี๋ยวหนูกินหมูกินกุ้งก่อนกินกุ้งก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่เอาให้เดี๋ยวไม่เอาให้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
เอาจริงๆเราก็ปรุงก่อนแล้วค่อยใส่ตอนมันเย็นค่อยใส่หอมไม่ได้เหรอ เออเราปรุงแค่
จะปรุงอะไรเติม
นะแบนปรุงไอใส่ติรสดิ ยังไม่ได้ใส่น้ำปลา น้ำปลาชุย
โอ้ยเฮ้ยเจ็บเองจ้ะแต่ปีหน่วยครับมันอุดอุ้ม
เนี่ย อันทา อันทาติกี้เบิด มะนาวเดี๋ยวค่อยใส่ เนี่ยมันค่อยอืดเลยเห็นไหมใส่ข้าวคั่ว
เออ
ข้าวคั่วมันพองมันก็เหมือนข้าวเราเนี่ยแหละ บีบมะนาวเลยได้วันนี้ ชุย ชุย หอมละมุนกรุนกรุน
ដាក់ទីឯងខ្លាចយាផនជូ
ชุมมือสัน
មើលសិន អូ
ใส่หน้า
ក៏មិន អូយយើងต้องទៅលួចបាយម៉ែហើយនេះ
บ้านไว้บาย
មីបាក់ក៏មីបាយមកយើងឡា
จูบัตตก มาดักเลยโทษพระพรึ
อืม
จู
มันជូទេ
นี่เด้อน้องไหนเด้อ
ដាក់ត
โอ้ยพรวดพราดพรึบเลยทีนี้เต็มหม้อเลยอู้ นี่แหละผักมันนะนี่แหละ อืม ใครไม่ได้กินเลยไม่มีใครได้กินหรอกทำให้จินตรากินอย่างเดียวคนอื่นเมื่อคืนยำไข่มดแดงก็ทำให้กิน <laughs> กลับไปบ้านยายพรก็ถามว่า กลับไปบ้านยายพรก็ถามจินมันทำสดหรือมันทำสุกหรือมันทำดิบ จินหน้าเธอ
อุ้ยเนมิงปะ
พริกยังไม่ได้ใส่เลย
น่ากินมากเลย
ไข่ยำไข่มดแดงนะ
โอ้ยเนาะแม่อุ่นตุกปรึกอยู่ตุกปรึกคอยบ้อง
ยำไข่มดแดง ไม่ค่อยหรอกยำไข่มดแดงยายพรเขากินเขาบอกว่ามันทำสุกแล้วมันทำดิบอร่อยอะไรเงี้ยมันในโตอย่างจินทำเคยเห็นแต่จินทำ ไม่ต้องเผ็ดมากหรอกยายพรกินไม่เผ็ดเนาะ
อืมอืมคอยเตะ
แดงบอกชิมมือ
จะมายิงสียิงก็กล้วยคำตีใจด่าก็บ้านเอาพริกสด
เออเออหั่นพริกหั่นพริก
อ่า
ดิบใส่เนาะ อุ้ย
นะยิงชิมมุนว่ายิงเนี่ยอันนี้ดี
<laughs> โอ้ยบีบมะนาวก็เลยมือมัน บีบมะนาวก็เลยมือมัน
โอ้จังไงเนาะ
อืมจังไงหน่อย <laughs> จังไง โอ้ย เอ้ยไอ้เราอะ
พอเฮ้ย
ไม่ได้ใส่ชูรสนะ <laughs> เจ็ด
แต่ยิงขาดจูถ้ายิงยิงจะไปจูดาติด ให้ยายพรก่อนเดี๋ยวยายพรนี่
อีกนิด
อ๋อแต่ยายพรถ้าเธอไอจู
เออ
ดู
เอามะนาวมาให้ฉัน ถ้ายุ่ย่างโมใหม่อย่างทุกปลาใหม่ ไปดีกว่า
มาละจิ๋วเนาะ
ห่างไทยปูไอ้มนติเล่กี่ทาย
เออแต่ยืนเนาะ เออ
หน้าหอมไหม
ฮะ จิบยัง
เอาไปไหนขโมย
ฮะ บอก จะติดเคยจืดเจอ โอ้มีปากเกิดได้อีเปียกก็เกิดหันหน้ากับบ้านยืงเวียมันเกิด
เออ เออไป
อาเจรัวเธอสนมนักกายไก่เอกทากิเธอเอ้ย แล้วมันเกิดแน่
แย่ง แย่งหอมกัน
อู้
แย่งหอมกัน
แน่บัตรหมด
แย่งหอม เออเนา โอ้ยมันเละมันเละ
สอบนี่บัตรมากรุยดะ
ไปดีกว่ามืดแล้ว เฮ้ยอยู่เต้ามองไป